เอาเปิดก่อนก็ได้
อ่ะน้องยอดเป็น มารับร่วมงานเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ตื่นเต้นดีครับ แล้วก็ก็ยังขอบคุณเอ่อทางแบรนด์เรนาต้าด้วยนะครับ ที่รับเลือกให้ผมเป็น Muse คนแรกของทางแบรนด์ครับผม
เรียกว่าตั้งแต่แบบว่าเปิดตัวในวงการไทยก็แบบมีงานต่อเนื่องจริงๆ
ก็มีเรื่อยๆครับเรื่อยๆก็ยังมีแบบพักผ่อนบ้าง
เอออย่าง feedback งานเพลงก็น่ารักมากๆทีเดียวน้องยอดรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าชอบเพลงแล้วก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์ก็มีทั้งแบบคอมเมนต์ ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อ่านแล้วรู้สึกว่าผมต้องขอบคุณมากๆที่มีคนคอย support เรา
แล้วตอนนี้เราแบบว่ามี plan อะไรที่จะแบบว่าเสิร์ฟให้กับแฟนคลับของเราเยอะบ้าง
ตอนนี้จริงๆก็มี plan แต่ว่ายังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าภายในปีนี้เดี๋ยวปี
หลายคน
เซอร์ไพรส์ออกมา
หลายคนอยากดูแบบว่า full performance เต็มๆของเรา
ครับผมก็รอดูครับ
เออ
ติดตาม
จะเป็น
จะมีโอกาสได้
ไปก่อน
โปรเจกต์
เห็นเมื่อไหร่อ่ะยอ
อะไรนะครับ
จะมีโอกาสได้เห็นเมื่อไหร่คะ
เอ่อ ตอนนี้จริงๆยังไม่ได้คิดไว้เลยครับผมแต่ว่า น่าจะมีภายในปีนี้
ทางน้องยทางน้องยอดเองจะเป็นโปรเจกต์ยาวตลอดทั้งปีให้กับแฟนๆเลยไหมครับปีนี้
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับผมครับ
จริงๆสนุกไหมลูกกับการกลับมาทำงานในวงการไทย
จริงก็สนุกครับเพราะจริงๆปกติส่วนใหญ่ผมอยู่แต่แบบวงการการแสดงใช่ไหมวันนี้พอเราได้แบบไปรู้จักกับพี่ๆที่ทำแบบเกี่ยวกับเพลงอะไรรู้สึกว่าเวลาเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นรู้สึกมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามารู้สึกว่าสนุกดีครับ
ได้ อย่างงานเพลงมีแบบว่าทาบทามใครไว้เพิ่มเติมหรือยังว่าแบบสำหรับซิงเกิลต่อๆไป
ตอนนี้ก็คิดคิดไว้อยู่ครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่แบบเราติดต่ออะไรขนาดนั้นครับ
มีใครที่เราแบบอยากร่วมงานเป็นพิเศษไหมครับ
มีเยอะเลยครับผม
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่น
นี่แบมแบมครับ
เออ นี่ไงร่วมแล้ว
อยาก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 ร้องอยากเต้นหรืออยากอะไรให้กับแบบ
เอ่อ คิดว่าก็คงจะ ร้องมากกว่าเต้นเหนื่อยแล้วครับ
ทำไมทำไมต้องเป็นแบมแบมอะคะน้องยอด
นะครับเพราะว่าเขาทั้งร้องแรปเต้นทุกอย่างของเขาหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็
เคยมีโอกาสได้จีบพี่แบมแบบว่า ตัว
มาร่วมงานกับเรา
ตัวส่วนตัวหรือยังครับ
ยังครับยังไม่ถึงขนาดนั้น
ยังได้ เคยคุยแบบได้ปกติได้เคยคุยเคยเจอกับพี่ไหมหรือว่า
ยังไม่เคยครับแต่ว่าปกติผมก็จะมีไปเรียนเต้นที่สตูดิโอของพี่ชายของพี่แบมแบมอยู่แล้ว
อืม
แล้วเราได้มีโอกาสถามพี่ชายไปบ้างหรือยังว่าอยากร่วมงานกับแบมแบมนะ
ยังไม่ได้พูดเลยครับยังเขินๆ
อ๋อยังเขินอยู่
แล้วอย่างยอนนี่คือตอนนี้ปักหลักอยู่ที่ไทยเป็นหลักหรือว่าจะมีไปต่างประเทศไหมครับ
ก็ คิดว่าอยู่ไทยไปก่อนแล้วกัน
อย่างตัวยศเองนอกจากงานงานเพลงแล้วยังมีงานแฟชั่นแบบว่าเข้ามาเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
แต่งานแสดงนี่คือพักไว้ก่อนไหมครับหรือว่า
การแสดง ด้วยความที่ทำมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกว่ายังอยากทำไว้ก่อนแต่ว่าถ้าไหนที่มันแบบน่าสนใจจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเล่นมากๆอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าก็น่าจะ แสดงครับ
มีติดต่อเข้ามา
ยังไม่มีติดต่อเข้ามามีติดต่อเข้ามาแต่ว่า เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นบทเหมือนบทเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเราเคยเล่นไว้แล้วเรารู้สึกว่า อยากอะไรที่มันแบบแปลกใหม่
อย่างวายอย่างนี้เหรอคะอยากเล่นวายไหมคะ
ก็ ดูเนื้อเรื่องด้วยครับผมดูเนื้อเรื่องหรือไม่ก็แบบว่าชอบ สืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่มันแปลกใหม่
อ่ะนอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องเรียนเราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมเรื่องเรื่องเรียนตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องเข้าปีหนึ่งใหม่ครับเพราะว่าจริงๆต้องอยู่ปีสามแต่ว่าผม drop ไว้
อ่าฮะ
ใช่
จ้ะแล้วน้อง plan ไว้ยังไงบ้างที่ไหนยังไงอะไร
ตอนนี้ก็มีที่มศวนี่แหละที่ drop ไว้
อันนี้ drop ไว้นานแล้วแล้วก็มาต่อเลยหรือว่าต่อไม่ได้แล้วหรือว่ายังไง
จริงๆก็อยู่ระหว่างคุยคุยอยู่ด้วย
อืมเรารู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นคนบันเทิงเนาะแล้วก็เรื่องเรียนมันเราจะต้องทำควบคู่ไปด้วยกันยังไงบ้าง
ต้องแบ่งเวลา
จริงๆอันนี้ก็มีคุยกับทางผู้จัดการไปแล้วว่าถ้าเกิดได้ได้เรียนมหาลัยแล้วเราก็คงจะแบบว่ารับงานศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าไม่ได้กระทบกับเรื่องเรียนมาก
ก็คือกะจะเอา รวดเดียวให้จบไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นด้านไหนนะคะน้องยอด
ไอ้นะครับ
ไปเรียนด้านไหน
ก็คงเรียนนวัดครับผมด้านการแสดงครับ
ใจสู้ไหมครับเพราะว่าต้องเรียนไปด้วยแล้วดูท่าทางงานของเราก็จะมาต่อเนื่อง <laughs> โอ้
สบายมากครับยังยังไหวครับ
อยากเอาอยากเอามาต่อยอดในวงการด้วยใช่ไหมครับหรือยังไงที่ที่เรียนเรื่องเรียนอะไร
ใช่นะครับ
อยากเอามาต่อยอดในวงงานงานในวงการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าก็การแสดงเราก็ไม่ได้แสดงมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าถ้า กลับไปแสดงอีกรอบก็คงจะเขินๆหรือแบบ มีนิดนึงอะไรเงี้ยพอถ้าเกิดเราได้เรียนไปด้วยแล้วเอามา ใช้ใน วงการการแสดงอะไรเงี้ยมันคงจะเป็นประโยชน์ครับ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามาเริ่มมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็คือเข้าเรียนใหม่ก็เรียนสายเดิมไหมเหมือนเดิมไหมหรือยังไง
คงจะสายเดิมครับผมนวัดก็การแสดง
โอเคพี่ยอดขอบคุณมากครับที่เสิร์ช
ครับขอบคุณมากครับ
พี่ยอดยังเสิร์ช